ประกอบคอมเสร็จนะครับ ไดยังไม่ได้แบ่งไดนะครับ มีแค่ได C ไดเดียว แบ่งไดกันนะครับ ด้วยการคลิกขวาเลือก Show Option เลือก Manage แล้วจะได้หน้าต่างตามนี้นะครับ เราคลิกเมาส์ไปที่ Disk Management ก็จะได้หน้าต่างความจุที่โชว์ให้เห็นนะครับ ก็คือ 1 เทหรือ 930 จิกนะครับ ก็ทำการคลิกขวานะครับ เลือกที่ตัวเลือก Shrink Volume นะครับทำตามคลิปเลยนะครับผม ก็จะได้หน้าต่างออกมาตามนี้นะครับ เป็นความจุที่โชว์ให้เราเห็นนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็เลือกที่จะทำการแบ่งไดเอานะตัวเลขที่โชว์นะครับ เป็นตัวเลือกเป็นหน่วยเมกะไบต์นะครับ ให้เอามาหารพันก็จะเป็นหน่วยเป็นกิกะไบต์นะครับ แล้วทำการคำนวณว่าเราจะแบ่งประมาณเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะแบ่ง 50% แล้วกด Shrink นะครับ เป็นไดเปล่าตรงนี้นะครับ คลิกขวาเลือก New Sample นะครับ สร้างเป็นไดใหม่นะครับ กด Next Next ไปอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ สุดท้ายก็ทำการกด next ที่แปลว่าถัดไปนะครับ แล้วก็กด finish ก็คือเป็นการแบ่งไดเสร็จสิ้นนะครับผม เราก็ทำการเข้าไปดูหน้าจอใน This PC แล้วนะครับว่าขึ้นโชว์ไหมเนี่ยครับ Disk โชว์เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม